เอาลำโพง จ่ายยังครับ
อัดแล้วเนี่ย
เอาละ ไปกันครับ ไปดูการค้นตัวประกันของแต่ละ แต่ละตัวนะ เอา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  โอ้ลายตาครับลงท่อเถอะ โดด โดดลงครับ ไปไหนต่อครับ นี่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  ไปครับ โอ้ frame rate ไหลลื่นมาก ของผมเจ็ดสิบ ถือว่าลื่นแล้ว
ปรับขนาดไหนอ่ะ
ปรับสูงสุดอะครับ เล่น co-op มันมีแค่สองคนนะครับ มันเลยลื่น เฮ้ย เก็บครับ ไอ้ยะ นี่
<laughs> ยิงตรงหัวใจด้วยนะ
นี่ นี่หัวใจทำยังกับมันจะตาย เปิด ขึ้นครับ นั่งครับ นั่ง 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 นั่ง
พี่ตัวซ้ายนะ
เอฟครับผม ตัวขวา หนึ่ง สอง สาม คิว confirm
อ่ะ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม โห ถ้าไม่คุยไมค์กันนี่ไม่แย่งกันยิง
เออ
<laughs> ผมว่านะ เฮ้ย spot ไม่ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เกือบ
ปลดล็อกปืนใหม่แล้วอะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขี่เวสป้าไปจ่ายตลาดแป๊บนึงนะครับ
<laughs>
<laughs> เอา
เออ นันดูยังว่ามันมี dirt bike ว่ะ
เอาละอ๋อ dirt bike มันเป็นในพรีเมียมนะครับ ขี่
เล่น stunt อะ stunt อะ
สตันครับ สตัน
<laughs> เด็กแว้นนะ
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนอนใหม่นอนใหม่
นอน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายจะถ่ายรูป
แว้นเด็กแว้นอ่า
เออเออเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ถือเคมอไหม
อ๋อโอเค
เออถือเคมอเออนั่นแหละ
อ่า เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไปต่อ ท่าได้ครับท่าได้
เป็นของจริงนี่โคตรฮากำลังทำภารกิจมามีการถ่ายรูป
ไหนลูก
ไปอัพลงอินสตาแกรม
เดี๋ยว up status แป๊บ เอาใครชั้นนี้เหรอครับ ถูกหรือยัง เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย ถูกแล้ว ชั้นนี้ เปิดครับ ปึ๊บ
<laughs>
มองก่อนเลยอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย อ่ะคราวนี้เรามาเริ่มกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไอ้สไนที่เราใช้อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นสไนเซมินะครับ รอโบครับ รอโบ
อ่ะ
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปตรงไหนครับ
อ๋อนอนทำไมเนี่ย
ต่อไปข้างบน ไง อ้าว หนึ่ง สอง สาม นี่ พร้อมกันเป๊ะเลย
เนี่ย <laughs> งง
นี่แหละ มันทำจุด จุดทำผมงง
มันเป็นสองคนตรงกลางหรือเปล่า
ก่อนนะพี่ เออเดี๋ยวผมลอง spot ดูก่อน อ๋อนี่ไง เออ
ใช่ไหม
พี่ spot ด้านซ้ายมือไปเลย พี่กด spot กด Q spot เลยครับ สองคนเก็บคนละสองคน พี่เก็บด้านซ้ายแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บด้านขวา
โอเค
อ่ะ กด E ครับ ready two one ปึ๊บ
เรียบร้อย
เอาอีกตัวไม่ตายอ่ะ ตายยังนี่
ตายแล้วมั้ง ผ่านแล้วนี่
ไปไหนต่อเนี่ย
<laughs>
ไปไหนต่อนี่ งง มองอะไรกัน อ้าว มองอะไรกันอ่ะ ฝั่งนู้นเหรอ มีไหนเนี่ย หาไม่เจอ พี่เจออะไรไหม
ไหนอ่ะ
เออ พี่เจออะไรไหม อ๋อ ให้เราออก นี่ไง มูเมา โอ้โห
วิทยุ วิทยุทำอะไรนะ
วิทยุ ข้างล่างครับ
เราไปรวมกับเขาใช่ป่ะ
ครับ เราไปรวมกับเขา
อ้าว
โอ้โห วิ่งชนรั้ว
ไปทางไหนเนี่ย
วิ่งชนรั้ว เอ้า เรานี่เลยนี่หว่าโอ้โหยืน
อยู่ฝั่งนี้แหละ
ยืนคุมตรงนี้เลยเหรอ อ้าว ฝั่งนี้ก่อน เก็บพี่เก็บตัวไหน
ไหนไหนฝั่งไหน
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เอานี้ก่อน ใกล้มือเราอะ
อ๋อ มีตรงนี้ก่อน
ครับ พี่เก็บตัวไหนก่อน
มันกำลังเดินมา อ่ะ พี่เก็บตัวซ้าย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่สองตรงไหนเนี่ย อ๋อพี่สองตรงนู้นเหรอ โอเค
เนี่ย มีตรงเนี้ย
โอเคสองตรงนี้ก่อนก็แล้วกันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่ใช้ขาตั้งอ่ะ
บนบันไดเนี่ย ฮะ
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนเนี่ย
เนี่ยเอาตัวข้างหน้าก่อน
โอเค
เฮ้ยพี่ยิงตัวไหน
ตัวซ้ายตัวซ้าย
โอเคผมตัวขวานะหนึ่งสองสาม เฮ้ยอีกตัวอยู่ด้านขวามือ อ้าว ผมขวานะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
โอ้โห โคตรเทพอ่ะ
โคตรเทพอะ ยืนถือสไนแค่อยู่ข้างนอกเอง รับให้เขาอย่างเดียว
นั่นออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้สามตัว
สามตัว
ใครเก็บสอง เดี๋ยวผมเก็บสองแล้วกันมันซ้อนกันอยู่
อ่ะ โอเค
เฮ้หนึ่งสองสาม มีการยิงซ้ำนะ
เผื่อเผื่อเผื่อไว้
ไหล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 
เดี๋ยวมันต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆแน่
แน่นอนผมว่า เอาฟาดเอามือกำลังไปครับ อะไรเนี่ยอีมาลุกำลังเล่นมันนี่
อีอีมารุ ซุ่มอ่ะซุ่ม
ดิ่งดิ่ง ไงต่อเนี่ยครับ เอ้าเอ้า
เอาเอา
เอ้า
นู่น
โอ้โห พี่เคลียร์ซ้ายเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ขวา
ไหน ซ้ายขวาไหน โห มันสี่ตัวเลยนั่นน่ะ
เออพี่เคลียร์เองเลย เขายืนยืนเกาหัวอยู่อะฮะนี่ มันมีอะไรนี่
เอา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 
ยืนเกาหัวอยู่
เอาเอาเอามีตรงนี้มา
อ๋อ แย่งกันยิงเลยเริ่มเป็นเริ่มเริ่มมันเป็นทีม บนข้างบน
ข้างบนเหรอ
ผมจะเห็นยังไงเนี่ย
มองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อนั่นทะลุต้นไม้ไปแล้ว
โอเค <laughs> ยิงไปเรื่อย
ยิงไปเรื่อยโดนนะซึ่ง เอาอีกเหรอ เดี๋ยวหาแหล่งดีๆกันนั่งในตะกร้า เออนี่นี่
โอ้โอ้ทางนี้ทางนี้
เอา แล้วอืมกลางหัว
อืม สองตัว
อุ้ยอุ้ยโดนอะไร ตะโขบก็ซูมเกิน
เอ้า ต้นไม้
ต้นไม้บัง บังทัศนียภาพหมด เอาระเบิด ยังไงเห็นละเห็นละ
อืม
หลังนี่ ตายยังพี่
ไอ้ฝั่งนู้นมันไม่ป้องกันให้เราด้วยเหรอ
โอ้ฝั่งนู้นไม่มีสไนเหรอพี่
แล้วรถตำรวจจอดเกลื่อนแล้วตำรวจมีไหนเนี่ย
ตำรวจตายหมดแล้ว เราเราเทพพี่สองคนเก็บเก็บหมดครับ อะไรเนี่ยวินเทจอะไร อ๋อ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 
โห ตรงนี้เหรอ
อ๋อ แป๊บนึงครับ นี่ครับ มีไหนเนี่ยพี่
ยังไม่เห็นเลย ตั้งไว้ก่อนอืม
เฮ้ย เจออะไรเนี่ย อ้าว เอ็ม เค มอด มอดศูนย์มินี่
ฮะ
เอ้าก็เหมือนกันนี่หว่า เหมือนกัน เหมือนกัน
ชื่ออะไรนะ
เอ็ม เค มอด มอดทู ที่เราได้มา
เออ
มา เล็งมา เอาตัวไหนพี่
ตัวซ้ายตัวซ้าย
จับจอง อ่ะผมตัวขวา หนึ่ง สอง สาม อืม เน้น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  เดี๋ยว เดี๋ยวผม ต้องอยู่บนนี้ <laughs> ผมต้องอยู่บนนี้
โอ้โห
<laughs>
ขาตั้งเขาก็มีให้ใช้ไหม
ก็ <laughs> ขาตั้ง เอา เออ นี่ไง นอนหมอบตรงนี้
นั่นไง มันเดินด้วย
เห็นแล้ว เออ พี่เคลียร์ตัวไหน ตัวหน้าตัวหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนมันตัวหน้าเนี่ยเออตัวหน้าตัวหน้าก็ได้
โอเค ผมเคลียร์ตัวหลังนะหนึ่ง
อ่า
สองเอ้า
เฮ้ยมันหยุด <laughs> พี่ตัวหลังอ่ะ
พี่ตัวไหน ตัวซ้ายตัวขวา
อ่ะตัวซ้ายตัวซ้าย
โอเค โอเค ตัวขวา หนึ่ง สอง สาม
อุ้ย
โอ้เกือบ เกือบ
<laughs>
เกือบไปแล้ว
เสือกก้มหัวเฉย โอ้ข้างบนดูข้างบนดิมีตัวประกันด้วย
เราต้อง เราต้อง เราต้องคุม
นี่มีเดินออกมาหน้าบ้าน
อ้าว โอ้
โอ้โห
โอ้
ต้องยิงคนที่คุมตัวประกันด้วยแน่เลย ไม่งั้นถ้ามันแบบ
อันนี้มีสามคนนะพี่
ดูดูห้องข้างบนน่ะ
เอ้ยผมว่ายิงก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องยิงห้องตัวประกันคนหนึ่งอ่ะพี่ว่า
พี่ยิงทะลุได้ไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เอา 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 มันเดินไปไหนเนี่ย พี่ยิงไอ้ตัวที่เดินก่อนเลย เอาเลย ยิงนะครับ แหละ เอา เอา รู้อีก
โอ้ยมันยิงไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
อู้
มันยิงไอ้ที่คุมตัวประกันไม่ได้อ่ะ ใส่กระจกนิรภัยเหรอ
เอาเหรอพี่ อยู่ข้างในนั่นนะครับ
เห็นหรือเปล่าเห็นตรงรูปปั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนพี่
ส่องส่องตรงรูปปั้นก็จะเห็น
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนพี่ ที่ผมสปอตไว้อะ
โอเค
ได้แท็กอะ ผมเอาตัวขวานะ
อ่า
หนึ่ง สอง สาม นี่ อ๋อ นี่มันยืนอยู่ตรงรูปปั้นนี่เหรอพี่
ข้างบนรูปปั้นอ่ะนะเห็นป่ะ
เออ ที่ยืนคุมตัวประกันอยู่
มันจะมีคนหนึ่ง เออนั่นแหละยิงก็ไม่ได้
สงสัยยังยิง สงสัยมันยังไม่นั่นพี่ เราต้องเข้าไปเคลียร์นี่เคลียร์พี่ <laughs> มันต้องเป็นลำดับขั้นตอนนะ
นี่ไงนี่ไงมาละ
หมอบหมอบกันเต็มเลย โอ้กี่ตัวเนี่ย โอ้
โอ้โห
โอ้ อ๋อจะ flashbang พี่ พี่ spot ไว้ยัง
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่ะ
พี่ยิงไอตัวยืนนั่นก่อนนะ ตามด้วยตัวซ้าย
พี่เคลียร์ฝั่งไหนซ้ายหรือขวาบานซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้งั้นผมเคลียร์นะขวา
อืม มีหลงยิงตัวประกันไปบ้างก็เปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่านั่นคือตัวประกันหรือเปล่า
<laughs> ข้างล่าง ข้างล่าง
โอ้
ข้างล่าง ข้างล่าง
ใช่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ยมี
ตาย
มีไอตัวเนี้ยที่วิ่งอยู่อ่ะ นี่ใครเนี่ย
อืม ใครไม่รู้พี่คิวให้หมด
โอ้โห โอ้โห
อ้าวผ่านแล้วเหรอ